ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำยาตัวใหม่ ยาทาปากแข็ง ทาเกล็ดแข้งทำให้แข้งแข็ง แล้วก็ทาเล็บ ทาเดือย แล้วก็ทาก้านปีก แล้วก็ก้านขนหางทำให้ไก่ก้านเขาเหนียวไม่หักง่าย วิธีใช้นะครับก็ไม่ยากนะ ต้องมี cotton bud นะ cotton bud นะครับ เปิดฝามาแล้วก็จิ้ม จิ้มแล้วก็ผมสมมุติให้ดูนะฮะปากไก่ทาบางๆ ไม่ต้องไปโป้หนานะทาบางๆนะทาบางๆ เดือยไก่ก็ทาบางๆ แข้งไก่ก็ทาบางๆ ไม่ต้องไปโป๊ะนะฮะวันละครั้ง ติดต่อกัน 7 วัน เพียงพอเลยนะครับ เพียงพอเลยทำให้ปากเหนียวแข็งไม่หักง่าย เดือยก็ไม่แตก ไม่แตกไม่โค่นง่ายนะฮะแล้วก็แข้งนี่เกล็ดแข้งนี่จะแข็งเป๊กเลยนะครับ ไก่หนุ่มเหมือนไก่อายุเลยนะฮะแล้วก็สามารถไปปีนเกลียวไก่อายุได้นะครับเพราะแข้งแข็งนะครับ ต้องตัวนี้นะสมุนไพรทาปากไก่ทำให้ปากแข็งนะครับ แล้วมันมีความลับอยู่ในนี้อีกมากมายนะครับ เดี๋ยวเวลานั้น add ไลน์คุยกันได้ ขวดหนึ่ง20 ml ถามว่าใช้ได้กี่ตัว นับไม่ถ้วนนะฮะใช้ได้หลายตัวเลยเพราะว่าใช้เพียงนิดเดียวเอง เยอะบรรจุได้เยอะใช้ได้หลายตัวนะครับ ทดลองใช้ดูได้ เป็นยาทาแล้วแข็ง ทาปากแข็ง ทาแข้งแข็ง ทาเดือยทำให้แข็งนะทาก้านปีกนะทาเล็บไม่ให้หักง่าย โดยเฉพาะเล็บก้อยนะส่วนมากเขาจะหักกันทาเลยเล็บก้อย ทาให้มันแข็งนะครับ เวลาจิกลงดินจะได้ไม่หักง่าย ตัวนี้ได้ผล ฝากด้วยนะครับ